กินไม่ได้หรือเปล่า โนโนหรือเปล่าคะ
อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย
อ่ะแม่แม่เลย
รู้เหรอว่าอะไรลูก
อะไรคะ
มันคืออะไรคะ
หยิบเลยลูก
อยู่เงี้ย
ไม่เอา
เอาเถอะอะเอาไหม
ปูปูนะ
อัญญาทำอะไรลูก
แม่แม่ไหม
อันนี้เอาไหม อันนี้อ่ะ อันนี้เอาไหมคะไม่เอาเลยเหรออ๋อไม่เอาเลยเหรอ อันเนี้ย
ขอบคุณค่ะด้วยสิเวลาหนูบอกไม่เอาค่ะ ขอบคุณค่ะด้วย
อ้าว
อ้าวไม่เอาอะไรเลย
เอาอันนี้
เอาเอาอันนี้เอาอันนี้เหรอ
เอาอันนี้ค่ะ